ครูนันมาแล้วจ้า ครูนันมาแล้วจ้าเห็นไหมคะวันนี้ ทำไมคุณครูนันแต่งชุดพละเลยอะ <laughs> คุณครูนันอ่ะติดละครเรื่อง เลดี้บานฉ่ำนะคะท่านผู้ชมดูไหมเลดี้บานฉ่ำเลดี้บานฉ่ำมันเป็นเรื่องของเพศที่สามใช่ไหมคะคุณอติเพราะคุณนันชอบ มาลี กับชอบตรี นะคะชอบดาราสองคนนี้มากเขาฉลาดมากนะคะตรีเนี่ยเคยเป็นเด็กเกเรนะคะท่านผู้ชม เรียนจบแค่ม.6 เกเร ก็เลยขอแต่ว่าแม่เขารักเขานะเขามีความรักในครอบครัวสูงนะคะเขาเลยประสบผลสำเร็จฉะนั้นความรักนี่สำคัญนะคะความรักในครอบครัวสำคัญมากค่ะตรีก็เลยขอแม่ไปเรียนเมืองนอกนะคะเรียนเมืองนอก อเมริกานะคะ พอตรีกลับมาก็ ตอนเรียนเมืองนอกเขาก็ไปทำแบบไปหาเงินด้วยเป็นคนเสิร์ฟเป็นอะไรเขาเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะตรีเนี่ยพอเขากลับมาช่องวันเขาก็เอามาเล่นหนัง เรื่องมาตุฆาตหรืออะไรนะคะ <laughs> คนนั้นก็ชอบเขาแต่เรื่องนั้นแหละ ที่เล่นเป็นลูกของแหม่มแคทริยาที่เป็นลูกแฝดนะคะท่านผู้ชมคะ ทีนี้เขามาเล่นนั่น เลดี้บานฉ่ำใช่ไหมคุณนั้นก็ดูแบบครูจำวันไม่ได้ว่าเขาเล่นตอนไหนไง ครูก็เลยมาดูช่องวันตลอดเขารู้ปรากฏว่าเขาเล่นวันจันทร์วันอังคารประมาณ สองทุ่มสิบ นาทีนะคะแต่เขาเล่นมาแล้วแต่วันที่3ที่4นู่นนะคะครูไม่ได้ดูวันนี้แหละค่ะครูจะคอยดูครูก็เลยไปย้อนหลังดู วันนี้ก็เลยไม่ไปได้ไปหาเพื่อนเลยนะคะนี่วันนี้ <laughs> เพราะว่าติดน้องมาลีกับน้องตรีค่ะน้องมาลีกับน้องตรีนะคะที่เล่นเลดี้บานฉ่ำนะคุณนั้นชอบ มันเป็นหนังตลกนะคะคุณนั้นเลยชอบ นั่นแหละทีนี้ปรากฏว่าน้องสาวคุณครูนั้นเนี่ยทะเลาะกับแฟน แล้วก็โทรมาชวนคุณครู ว่า ไปวิ่งที่บุ่งกันเถอะครูก็เตรียมตัวแต่งตัวรอใช่ไหมแต่งตัวอย่างสวยค่ะนี่รอน้องนะคะเนี่ย <laughs> ปรากฏว่าอะไรปรากฏว่านางระเวิกเห็นไหมว่าทะเลาะกับแฟนเนี่ยระเวิกนะคะคนเราเนี่ยนางก็เอากุญแจไว้ในบ้านหมดเลยกุญแจรถก็ไม่เอาออกมาล็อกประตูเรียบร้อยปรากฏว่ากุญแจรถก็มีเพราะรถอยู่นอกบ้านใช่ไหมคะล็อกประตูเรียบร้อย แต่นางมีกุญแจสำรองนางฝากเพื่อนไว้นางก็ขี้ลืม นางก็ฝากเพื่อนไว้ตอนนั้นนางไปธุระ ที่ไหนไม่รู้ นางฝากเพื่อนไว้ ก็เลยปรากฏว่า <laughs> รอเพื่อน เอากุญแจมาให้ไม่รู้เขาจะมาให้ตอนไหนนะคะเขาว่าเดี๋ยวคนไทยมันอาจจะเป็นเดี๋ยวแมวเดี๋ยวแมวเนี่ยมันนานนะคะท่านผู้เดี๋ยวแมวเนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะมันจะนานค่ะ นะคะ ก็เลยแต่งตัวรอก็เลยว่าโอ๊ยไม่รู้จะทำอะไรทำคลิปดีกว่า ก็เลยมาเล่าว่าคุณครูติดหนังเรื่องเลดี้บานฉ่ำนะคะเลดี้บานฉ่ำมันน่ารักนะคะไปดูนะคะท่านผู้ชมน่ารักมากเลยค่ะเลดี้บานฉ่ำน่ารักมากเลยพระเอกหล่อค่ะชอบคนหล่อนะคะคุณนั้นชอบคนหล่อ คุณนั้นก็แต่งตัวรอน้องนั่นเองนางก็จะรอกุญแจเพื่อนค่ะ เพื่อนไม่รู้จะเอากุญแจมาส่งตอนไหนนะคะ โอเคนะคะ แต่งตัวรอเพื่อนค่ะ วันไปดูเลดี้บานฉ่ำทั้งวันมันเล่นจนไม่รู้ วันหนึ่งเขาเล่น2 ชั่วโมงนะคะ มันมีวันจันทร์อังคารตอน สองทุ่มครึ่งค่ะ เล่นถึง สี่ทุ่มสิบ ก็ สองทุ่มสิบนาทีค่ะ ที่ช่องวันนะคะท่านผู้ชมค่ะ สนุกค่ะมันเป็นหนังของเพศที่สามนะคะพระเอกก็มีครอบครัวที่รวยใช่ไหมคะปรากฏว่าวันหนึ่งพ่อน่ะพ่อเป็นกระเทยแต่ว่า อดทนอดกลั้นจนลูกโตเป็นกระเทยน่ะพ่อก็เลยมาขอเลิกกับแม่แม่รับไม่ได้ ลูกก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่ทำไมเลิกกันลูกก็ไปแอบดูพ่อพ่อเป็นนางโชว์ <laughs> ก็เลยหนีออกจากบ้านมาค่ะก็มาเจอครอบครัวนางก็ไปเป็นช่างภาพใช่ไหมคะไปเจอครอบครัวนางเอกครอบครัวนางเอกเดี๋ยวก็จะมีพี่เป็นกระเทยค่ะก็จะเจอความรักที่เขามาหลอกเอาสินสอดนะคะท่านผู้ชมมาหลอกเอาสินสอดบอกว่าเพศที่สามไม่มีใครรักจริงว่าอย่างนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีนะคะความรักจริงของเพศที่สามมีค่ะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ก็เลยหลอกเอาสินสอดพระเอกก็เลยมาอยู่กับบ้านนางเอกเลยค่ะเดี๋ยวนี้ก็ให้นางเอกส่งนางเอกก็ประกวดมิสสวนสยามอะไรอยู่กำลังสนุกค่ะคืนนี้แหละคืนวันนี้ที่ครูมาพูดเดี๋ยววันที่16นะคะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> ครูติดหนังอีกแล้วติดหนังอีกติดละครช่องวันอีกแล้วค่ะนะคะ เลดี้บานฉ่ำค่ะสนุกมากเลยค่ะสนุกมากเลยค่ะ ครูไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย แล้วก็น้องครูทะเลาะกับแฟนนะคะเนี่ยทะเลาะกับแฟนวันนี้ก็เลยจะชวนครูไปออกกำลังกาย มีใครเนาะมาออกทีวีน่ะ แฟนของใครเนาะมาออกทีวีน่ะเขาบอกว่าเขาไม่ทะเลาะกับแฟนหรอก ทะเลาะไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าทะเลาะแล้วก็ไม่เลิกกันคือเก่าอย่างนี้เห็นไหมคะความคิดดีไหมคะทะเลาะกันแล้วก็ไม่เลิกกันเหมือนเดิมอย่าทะเลาะกันเลยค่ะ ไม่ต้องทะเลาะหรอกค่ะมันเหนื่อยค่ะมันน้องครูเนี่ยทะเลาะกับแฟนน่ะ ลืมมากุญแจมาค่ะล็อกบ้านเรียบร้อยกุญแจรถก็ไม่มีก็ว่าจะมารับครูนะคะ ไปวิ่งที่บุ่งตาหลัว วิ่งตะลัวบุงตะลัวก็คือสถานที่ออกกำลังกายของคนโคราชเลยค่ะท่านผู้ชม ครูก็แต่งตัวเกอร์เลย ครูก็จะไปวิ่งติดจักรยานก็ได้ค่ะเพราะว่าปวดเข่า นะคะตอนนี้คุณครูติดหนังละครนะคะเรื่องเรดี้บานฉ่ำ <laughs> ดูทั้งวันค่ะวันนี้จนมือชา นะคะดูทั้งวันเลยดูย้อนหลังค่ะ ชอบค่ะชอบตรีค่ะกับชอบมาลีค่ะชอบวิธีคิดเขาเขาฉลาดนะคะตรีเป็นเด็กดื้อนะคะแต่ก็ประสบผลสำเร็จได้เห็นไหมคะ ไปอยู่เมืองนอกต่อสู้นะคะแม่ส่งไปแต่อยู่ม.6 เพราะถ้าเรียนอยู่นี่ไม่จบแน่นะคะ แม่ก็เลยให้ไปเขาอยากไปเองนะคะแม่เขาขอแม่ไปแม่เขาก็หาเงินให้ไปเขาก็ไปกลับมาเขาทำงานทำละครเขาก็ได้เงินคืนแม่หมดแล้วค่ะตรีน่ารักเขาชอบหล่อค่ะมาลีเขาก็ชอบค่ะน่ารักนางน่ะ เบ๊วเบ๊วใช่ไหมคะแล้วนางชอบแข่งรถนะเป็นผู้หญิงห้าวเป็นผู้หญิงมั่นสาวมั่นนะคะ <laughs> มาลีเป็นคนที่ เท่แต่หวานนะคะเหมือนผู้ชายนิสัยเหมือนผู้ชายแต่หวานนะคะครูเลยชอบมาลีนะคะ มาลีเป็นลูกครึ่งนะคะใครมีลูกครึ่งระวังลูกได้เป็นดาราเด้อสาวลูกครึ่งหนุ่มลูกครึ่งเป็นดาราส่วนมากนะคะครูชอบนะคะมาลีตรีก็เป็นคนไทยแท้แต่เขาก็หล่อแบบคนไทยแท้นะคะ โอเคนะคะจะมาบ่นให้ฟังเฉยๆค่ะวันนี้คุณครูนันติดละครค่ะ <laughs> ติดละครนะคะแต่คุณครูนันจะไปเยี่ยมเพื่อนทุกคนอะไรค่ะเพราะเพื่อนเราน่ารักนะคะเราต้องให้กำลังใจกันนะคะส่งกำลังใจให้เพื่อนพูดแต่เรื่องเครียดๆก็เลยช่วงนี้ก็เลยไม่อยากพูดเรื่องเครียดแล้วดูหนังก็ไม่ดูข่าวไม่พยายามดูข่าวที่เครียดนะดูข่าวบันเทิงดูข่าวดาราไปนะคะเนาะ นะคะโอเคนะคะคุณนันติดเรดี้บานฉ่ำ <laughs> ติดละครเรื่องเรดี้บานฉ่ำนะคะคืนนี้แหละค่ะ คืนนี้วันจันทร์อังคารนะคะ เขาจะฉาย2 ชั่วโมงแล้วค่ะวันละ2 ชั่วโมงนะคะสนุกค่ะเป็นเรื่องของเพศที่3ค่ะเพศที่3เขาฉลาดนะคะเขาเก่งคุณครูชอบมีเพื่อนเป็นเพศที่3ค่ะสนุกมีนักเรียนเป็นเพศที่3ก็สนุกค่ะ <laughs> นักศึกษาฝึกสอนเนี่ยที่ช่วยครูทำเนี่ยเอย่าเนี่ยก็เป็นเพศที่3นะคะเขาเก่งนะคะแล้วเขาก็น่ารักค่ะ หาเงินส่งไปพ่อแม่ทำบ้านได้เป็นแค่ลูกจ้าง ห้างสรรพสินค้านะคะจบปริญญาตรีแต่เขาประหยัดนะคะ โอเคเวลาเช่าห้องอยู่นางก็เช่าห้องอยู่กับเพื่อนผู้หญิงนะคะเอย่า <laughs> แต่แต่งตัวเป็นผู้ชายอยู่ค่ะนะคะเป็นกระเทยนี่แหละค่ะเป็นเพศที่3นี่แหละค่ะเอย่าที่ช่วยคุณครูทำ กองเชียร์หมูป่าตัดต่อแล้วก็พาครูส่งลง YouTube อะไรนะคะเอย่าช่วยคุณครูนะคะเอย่าก็เป็นประเภทที่3เหมือนเรดี้บานฉ่ำนะคะนางเก่งค่ะนางก็หน้าตาหล่อค่ะถ้าทำแต่งเป็นผู้หญิง ก็สวยค่ะถ้าคุณนันชมว่าสวยเลยนางก็เอ้ยเอ้ยคุณครู แบบนี้นะคะ ถ้าชมหน่อยเดี๋ยวว้ายกรี๊ดเลยค่ะกรี๊ดเลยค่ะเพศที่3ค่ะนางชอบแล้วครูก็ชอบไปกับเพศที่3ค่ะสนุกค่ะ พวกนี้เขาจะไม่คิดอะไรเยอะนะคะแล้วเขาฉลาดนะคะท่านผู้ชมเขาฉลาดนะคะดูนะคะเลดี้บานฉ่ำค่ะเลดี้บานฉ่ำช่องวัน31เวลา 20:10 นนะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะฉายวันละ2 ชั่วโมงค่ะดูนะคะสนุกค่ะไม่เครียดค่ะคุณนั้นก็จะไม่ดูข่าวเครียดๆแล้วปวดหัวค่ะ <laughs> ปวดหัวนะคะเราทำให้เราให้ดีที่สุดก็พอนะคะ เราก็ต้องไปไหนไม่ได้นะเราก็ต้องอยู่ที่บ้านของเรานะคะ <laughs> โอเคนะคะมาบ่นให้ฟังก่อนค่ะเห็นไหมคะแล้วก็อย่าทะเลาะกับแฟนนะคะทะเลาะกันไม่ดีหรอกค่ะเห็นไหมน้องครูมันได้ลืมเอากุญแจออกจากบ้านเนี่ยไม่มารับคุณครูเลยรอให้เพื่อนเอากุญแจมาส่งนะคะ ทะเลาะกันไปก็ไม่เลิกกันอยู่ดีนะคะ <laughs> มีลูกด้วยกัน1 คนแล้วค่ะ โอเคนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไปก่อนค่ะไปก่อนค่ะ